ครับผมสวัสดีครับสวัสดีอาจารย์สวัสดีคุณพ่อทุกท่านทุกคนครับเมื่อนี้กะเหมือนเดิมเช่นเคย พบกันอีกแล้วครับกะ มี คลิปมาให้ชมอีกคือเก่าแล้วครับผมเป็นเจ้าบองหลาหมานอีกแล้วครับแต่ว่าช่วงนี้นี่หมานรู้สึกว่าสิหมานแต่ช่วงค่ำๆเลยครับผม กะไม้นี่กะยังบ่เป็นตัวไม้ครับ เพราะว่าตอนที่ผมมาใส่น่ะมันมีนกกุกเดียวเสียงกลาง ไปทางไงพุ่นละ ห่าวอยู่แถวนี้บัดนี้ผมก็เลย นี่ครับทำการใส่นี่แล้วก็ตั้งกล้อง โดนเติบครับบัดโตที่ว่ามาถือกนั่น เป็นนกหากินครับเนี่ย ยางมาทางพุ่นแหละแล้วมาคูใส่กันแล้วก็ มาถือก นี่ครับหมายเฮานี่ ซึ่งผมอ่านว่านี่นกสิจับอยู่ต้นแห้งๆนะครับต้นงาแห้งนะครับเนี่ย เป็นน่าจะเป็นต้นแดงนะครับเนาะเนี่ย ต้นแดงสองต้นเนี่ยครับเนี่ย นี่นกนี่หวงนี่แหละครับที่แรกว่าหันกับบินเขาหันแล้วครับสองตัว เสียงขันอยู่เนี่ย นกนอนนี่แท้ๆเนี่ย นี่ครับนี่ ก็ นี่แหละครับตัวไม้มันหวงอยู่นี่บัดนี้ผมว่าสิมาใส่เอาตัวนี้ละนี่ นี่ครับเสียงกลางๆนี่เหียกอยู่ในคอนนอนนี่แหละ นกสินอนปลานี่แหละ ตอนแรกใส่หลักต่ำครับผม ใส่หลักต่ำก่อน ใส่ หม่องจอดรถนะครับ บานี้ลงมาตัวหนึ่ง สงสัยเป็นนกแม่หรือว่านกที่ว่ามันบ่สู่มันเป็นนกลงหากินนะครับ หลักแรกใส่หั่น หลักสองก็เลยย้ายมาใส่นี่ก็เลยได้ครับ นี่ไม้เฮา ไม้ดีอยู่ครับเนี่ยแต่ว่า มีหมาพร้อมเมื่อกี้ หมากระไรครับอยู่เนี่ย นี่ครับ เดี๋ยวผมสิตัดให้เบื้องหลักแรกกับหลักสองนะครับเนาะเดี๋ยว หลักแรก ไปชมหลักแรกตอนที่ว่านกลงแล้วมันบ่สู่ครับผมแล้วก็ ผมก็สิตัดให้ชมหลักที่สอง หลักแรกก็เกือบได้แล้วครับผมหลักที่สองก็ เนี่ยครับก็สิ ตัดให้ชมตอนที่ว่านกยางมาถึงเนี่ยนะครับผม ใส่สองหลักแล้วครับเมื่อเนี่ยแต่ว่าก็มีแต้ม อยู่เดี๋ยวไปชมพร้อมกันครับผม ลอยแล้วครับ นกลงกินครับผม สุดสียางมาถือ โอ้ขันใส่กันบัดว่ามาครับบัดนี้ได้ตัวลงกินครับ มาแล้วครับเฮ้ามือเนี่ย มาจะไม่ได้ครับ มีแต้มเสย ครับผมกะ ตามที่เขาได้ชมไปน้ำกันเนาะครับเนาะกะ หลักแรกกะมีรุ่นครับผมแต่ว่า นกยางใกล้สิฮอดคืนแล้วแหละครับอีกนิดเดียวครับขันยางเข้ามาอีกถ้ามันสู่เนาะครับเนาะมันก็สิได้อยู่ แต่ว่านี่นกปลาบ่สู่น้ำละก็เลยบ่ได้ ตัวที่สองก็เรียบร้อยครับผมหายางหากินมาพ่อกันครับกะ ปิดเกมครับผมคำๆคือเก่าแหละครับผม กะประมาณนี้นะครับเนาะกะถือว่าหมานอยู่ครับมื้อนี้คำๆกะ คลิปนี้นะครับเนาะผมก็จะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เลยนะครับก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผู้เฮ็ดคลิปนี้นะครับสิได้เฮ็ดคลิปเกี่ยวกับเรื่องของเขามาฝากพี่ฝากน้องฝาก คุณพ่ออาจารย์ทุกท่านทุกคนคือเก่ามื้อนี้ครับผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ